สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ตุ้มก็กำลังจะเดินทางไปที่ร้านนะคะ สายแล้วค่ะ แต่ยังไม่ถึงร้านเลยค่ะ พอดีแวะมาซื้อ เครื่องดื่มนะคะ ไว้ทานเวลาเราหิวหิวเนาะแล้วก็กินตัวนี้มันก็จะชื่นใจค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีประโยชน์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ว่าที่คุณย่า Channel นะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ไปค่ะพี่ตุ้มกำลังจะไปที่ร้านนะคะ มาซื้อของที่ อะไรอะ ไทยเดนมาร์กอะค่ะ มันเป็น shop เป็นแบบ ร้านกาแฟค่ะ ร้านกาแฟไทยเดนมาร์กนะคะ เช้านี้กินข้าวเช้ากันหรือยังคะ
คุณกำลังฟัง สถานีวิทยุท้องถิ่นเมืองศรีเทพ FM 101 เมกะเฮิรตซ์ลานลีลาวดีออกอากาศณเลขที่1 คณะกรรมการ 0992
วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ สำหรับคนที่ทำรับราชการก็คงจะต้องนี้ก็จะได้หยุดนะคะ วันนี้ก็เตรียมตัว กลับบ้านหรือเตรียมตัวท่องเที่ยวนะคะ ส่วนพี่ตุ้มก็งานอิสระจ้ะเหมือนจะหยุดทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้ว 11 โมง อีก 4 นาทีจะ อีก 4 นาทีจะ 11 โมงนะคะ พี่ตุ้มยังไม่ถึงร้านเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ชิวๆค่ะ
นายวังใน อยุธยา ศิลปินแห่งชาติ ไวยพจน์ เพชร คุณรุ่ง
เสาร์อาทิตย์นี้มีโปรแกรมไปเที่ยวไหนกันคะ พี่ตุ้มว่าอาทิตย์นี้นะคะ ถ้าไม่ได้ไปไหนนะคะ ถ้าไม่ได้มีนัดกับเพื่อนไปไหนก็ ว่าจะไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวค่ะ นะคะ เดี๋ยวถ้าพี่ตุ้มได้ไปก็จะเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ เก็บบรรยากาศเนาะ ถ้าพี่ตุ้มไปก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกัน
พิษร้ายเป็นภัยต่อสังคม หลีกให้ไกลภัยไม่มี
จากที่บ้านไปถึงที่ร้าน ที่ทำงานพี่ตุ้มก็ไม่ไกลนะคะ ประมาณ 5 กิโลไม่เกิน
ชาติประชา
แต่ตอนนี้ขับช้าเพราะว่าขับเข้ามาซื้อของในตลาดนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปที่ร้านค่ะ
อุดม
รถก็จะเยอะหน่อยนะคะในตลาด ต้องใจเย็นๆค่ะ ถึงรีบก็แซงไม่ได้นะคะ รีบแค่ไหนก็ต้องใจเย็นค่ะ เพราะว่าเราเข้ามาในตลาด ร้านทองเยอะมากเลยค่ะในตลาด ราคาทองคำเท่าไหร่คะวันนี้ ใครมีทองเยอะๆก็ เอามาขายได้เนาะช่วงนี้ แต่ส่วนใหญ่พี่ตุ้มก็ไม่เห็นใครเขา ขายหรอก มีแต่อยากได้เพิ่มเนาะ <laughs> ยิ่งทองแพงก็ยิ่งอยากจะซื้อนะคะ ยิ่งมันแพงเราก็รู้สึกว่ามันยิ่งมีค่ามีราคานะคะ เราก็ยิ่งอยากเก็บไว้
ยังมีที่หวังพึ่งทั้ง ลงมหาตลอด แต่ ลง
ข้ามทางรถไฟ ที่ลำนารายก็จะมีสถานีรถไฟย่อยนะคะ ให้เราขึ้นแบบ ขึ้นลงนะคะ เพื่อที่จะไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็ได้นะคะ
แก่ ลงเลือดน้ำเหลืองที่เกิดที่ตับ แก่ลงพญายักษ์ร้ายแก่ลงอัมพวานตีลังกาฝาผ่าเกิดความตั้งแก่
พี่ตุ้มอยู่ที่นี่ก็ไปประมาณ
เก้า
3-4 ครั้งได้นะคะ นั่งรถไฟไปเขื่อนป่าสักนะคะ
ตา
ก็ดีค่ะ
เป็นชื่อ
บรรยากาศดี
ตามตำรามโหฬารพันปีกล่าวไว้ แปลว่าแก่โรคร้ายครอบจักรวาลทั่ว
จะถึงแล้วค่ะ เลี้ยวค่ะ เลี้ยว
ถุงลมโต โลหิตจางไทรอยเป็นพิษลมชักนอนกระตุกผวาหูตาหน้ามืดตาต้อคอแห้งตาเหลืองตาแดงตาแฉะ อาศัยเลือดอาศัยลมอาศัยเส้นลมเพลมพัดลมชักนอนกระตุกปากเบี้ยวตาแหกมือตายเท้าตายเจ็บขาเส้นเอ็นยึดนิ้วล็อกเลือดลมอัมพฤกษ์
กรุงเทพภูเรือ
แขนขาอ่อน
รถกรุงเทพภูเรือก็มาเข้าคิวรับผู้โดยสารที่บขส.ลำนารายณ์เหมือนกันนะคะ ทุกคน
ข้ามเพ้อ
ใครอยากไปเที่ยวภูเรือก็มาขึ้นที่นี่ได้ค่ะ
เดือนบางกระตุกปวดแสบ
โอเค ถึงแล้วค่ะ ถึงร้านแล้วค่ะ
เวลาประจำเดือนมาปวดเจ็บท้อง
ได้แล้วค่ะของกิน ของกิน เช้านี้ถึงบ่ายถึงเที่ยง แล้วก็กาแฟหนึ่งแก้วนะคะ จัดมาค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เดินทางมาเป็นเพื่อนกันสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ